เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะเริ่มกันที่ศบคเผยนะคะไทยป่วยโควิด -19 เพิ่ม 401 รายค่ะส่วนใหญ่อยู่ในกทมนะคะรวมสะสม 28,277 รายขณะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 รวม 92 ศพค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคเปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันอังคารที่ 23 มีนาคม 2564 นะคะประเทศไทยอยู่อันดับที่ 116 ของโลกพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 401 รายพบผู้ป่วยยืนยันสะสม 28,277 รายค่ะรักษาหายกลับบ้านแล้ว 26,766 รายรักษาอยู่ 1,419 รายเสียชีวิตเพิ่ม 1 รายค่ะรวมเป็น 92 รายซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 383 รายจากการค้นหาเชิงรุกโรงงาน 337 รายและเข้าระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 46 รายเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้า state quarantine 18 รายค่ะโดยผู้เสียชีวิตรายใหม่นะคะเป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 75 ปีมีโรคประจำตัวคือโรคลิ้นหัวใจรั่วความดันโลหิตสูงและอัลไซเมอร์อาศัยอยู่ในกรุงเทพเมื่อวันที่ 14 มีนาคมเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอค่ะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ผลตรวจยืนยันพบเชื้อเมื่อวันที่ 15 มีนาคมอาการแย่ลงและเสียชีวิตในวันที่ 19 มีนาคมค่ะทางนี้นะคะผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ตามพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาครมีผู้ป่วยรายใหม่ 17 รายค่ะสะสม 17,011 รายกรุงเทพพบผู้ป่วยรายใหม่ 352 รายสะสม 1,849 รายและจังหวัดอื่นๆนะคะมีผู้ป่วยรายใหม่ 14 รายผู้ป่วยสะสม 3,952 รายค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะพลเอกประวิตรนะคะไม่รู้ 6 สสดาวฤกษ์ลบล้างกับชาดาประกาศกลางสภาได้หรือไม่ค่ะขณะไม่เกี่ยวตั้งพรรคสำรองส่วนแก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกระแสข่าวการตั้งพรรคสำรองเพราะหลายคนมองว่าอาจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ทันในรัฐบาลนี้และต้องเลือกตั้งภายใต้กติกาเดิมค่ะว่าไม่รู้ตนเองไม่ได้ทำพร้อมย้ำด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่การตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจแน่นอนตอนนี้ก็อายุ2 ปีแล้วส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์จะจับมือกันเพื่อเสนอร่างแก้ไขโดยไม่เชิญพรรคพลังประชารัฐก็จะต้องคุยกันจะแก้อย่างไรก็ต้องแก้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรนะคะยังปฏิเสธตอบถึงเหตุการณ์ที่6สสดาวฤกษ์งดออกเสียงให้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจกับกรณีที่นายชาดาไทยเศรษฐ์สสพรรคภูมิใจไทยลุกขึ้นประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคการเมืองที่ช่อฉนระหว่างการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 สามารถลบล้างกันได้หรือไม่โดยกล่าวเพียงสั้นๆค่ะว่าไม่รู้แล้วแต่สื่อมวลชนจะคิดอย่างไรก่อนที่จะย้ำในช่วงท้ายว่าไม่มีอะไรค่ะทางนี้พลเอกประวิตรนะคะทิ้งท้ายได้สั่งการให้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนโดยด่วนแล้วและยอมรับสถานการณ์ปีนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงค่ะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก ปิดท้ายที่ตำรวจนะคะเตรียมฝากขังจัสตินค่ะแกนนำราษฎรผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ส่วนอีกคดีนะคะตำรวจส่งสำนวนพร้อมผู้ชุมนุมต้านรัฐประหารให้อัยการค่ะ ตำรวจสน.ห้วยขวางนะคะเตรียมฝากขังนายเกียรติแสงวงหรือว่าจัสตินแกนนำกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรค่ะหลังถูกคุมตัวได้เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยช่วงเช้าวันนี้ตำรวจสน.ห้วยขวางได้จัดเตรียมสถานที่ให้ตำรวจสน.ชนะสงครามและอุปกรณ์ต่างๆในการอำนวยความสะดวกเพื่อฝากขังในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับศาลเพื่อดำเนินกระบวนการฝากขังออนไลน์โดยนายชูเกียรติเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 สำหรับจัสตินนะคะถูกจับจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 20 มีนาคมค่ะได้ร่วมกับพวกในการขีดเขียนข้อความไม่เหมาะสมและติดสติกเกอร์ใส่พระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าศาลฎีกาส่วนบรรยากาศที่สน.ห้วยขวางนะคะเช้านี้ยังไม่มีผู้ชุมนุมมาชุมนุมหรือว่าให้กำลังใจนายชูเกียรติแต่อย่างใดโดยมาตรการรักษาความปลอดภัยของสน.ห้วยขวางยังเป็นไปอย่างเข้มงวดเนื่องจากมีการวางแผงเหล็กและให้เข้าออกได้ทางเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกคดีนะคะพันตำรวจตรีศักดินาถหนูช่งค่ะสารวัตรสอบสวนสน.พหลโยธินนะคะนัดผู้ต้องหา10 รายที่ฝ่าฝืนและถูกดำเนินคดีข้อหาความผิดพรกฉุกเฉินพรบชุมนุมพรบเครื่องขยายเสียงจากการร่วมกันชุมนุมต้านรัฐประหาร5 แยกลาดพร้าวเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 มาส่งฟ้องที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 1 ค่ะโดยผู้ต้องหาที่เดินทางมาวันนี้พร้อมทนายความเพื่อรอส่งตัวช่วงเช้านี้ 9 รายค่ะส่วนอีก 1 รายขอมาพบช่วงบ่ายนะคะทางนี้ผู้ต้องหาและทนายความปฏิเสธไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะ จบการเสนอข่าว 12:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN